เอาละครับผมกลับสวัสดีประจำมาดีครับ กลับมาอีกแล้วกับ Batman The Series นะครับผม ตอนนี้กำลังอยู่ที่ Cobblepot Park เวลา 6 โมง เหมือนจะเลทมา 6 นาทีเนาะ พูดถึง Oswald Cobblepot เนี่ย หรือเรารู้จักกันในนามว่าเพนกวินนะฮะ ก็เป็นคนที่ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไร แต่ว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลทางธุรกิจนะฮะ อย่างเช่นค้าอาวุธเถื่อนอะไรอย่างเงี้ย
Where are you, Oz?
นายอยู่ไหนเนี่ยออส ถ้าออสคนเดียวไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ถ้ามา2คนนี่ออสออสจะจริงแกรดเลย <laughs> มายังไงวะ อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ ฉบับล่าสุดเลย เกี่ยวกับฟานโคนี่นะฮะ เอาไอคอกไอแคก อากาศช่วงเช้าตรู่นี่ท่าทางจะหนาวนะฮะ แต่เราก็เดินใส่แบบเสื้อเชิ้ตมาตัวเดียว <laughs> โหดมาก นี่ก็จิตรกรรมบนฝาผนัง โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไป ผมไม่รู้ว่าการนิยามเพนกวินในจักรวาลของ Telltale นี่มันเป็นยังไงนะฮะ อาจจะยังไม่เป็นเพนกวิน หรือไม่ก็เขาจะมองให้มันเป็นแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวรอดูกันอีกที อะไรเนี่ย คนไร้บ้าน น่าสงสารนะฮะ เดี๋ยว อ๋อ มันมีไอ้นี่อยู่ Give change ให้เศษเงินนิดนึง
Thank you, sir.
ขอบคุณครับ แล้วอยู่ใน park แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าลึกไปอีกนิดนึง โอ้ บรรยากาศแบบ เนี่ยฮะ คนที่ไม่มีที่อยู่แร้นแค้นก็ต้องมาอาศัยอะไรอยู่แบบเนี้ย อ่ะ เข้าไปอีก อะไร มีข้อความมาฮะ จากออส บอกว่าจะมาช้าหน่อย
Great.
เจอกันที่รูปปั้น อ่ะฮะ
There's the statue, but
เนี่ยแหละรูปปั้นแต่ว่าออสยังไม่มา
no Oz.
ออสยังไม่มา โอ้โห โคตรเละอ่ะ มันเป็น park ที่แบบเน่าเฟะจริงๆเลยให้ตายเถอะ เดี๋ยวเราสำรวจข้างหลังดูก่อนนะฮะ มีแผ่นอยู่ข้างหลังด้วยว่าเขาจารึกอะไรไว้ โหเดินไกลไว้ <laughs> นี่เป็นอะไร อ๋อ Cobblepot Park
Well, it isn't what it used to be.
ไม่เหมือนแต่ก่อนเลย มันอาจจะสวยงามนะฮะ แต่ว่าพอครอบครัวตระกูล Cobblepot มันล่มสลายไปแล้ว ไม่มีอีกแล้ว ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ ไหนดูซิ มาที่รูปปั้น มองรูปปั้นฮะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นพ่อ หรือว่า นี่เป็นลูกของเพนกวิน
Watch, wallet, cash.
อุ้ย ส่ง กระเป๋าตังค์มาซะ
But this
ไม่งั้นฉันจะแทงให้มิดด้ามเลย
goes through you.
โอ้โห เล่มนิดเดียว <laughs> รุมแล้วเว้ย
Hey, you heard him, man.
รุมแล้วเว้ย ไม่ได้ยิน หรอก
The hell are you waiting for?
ให้โอกาสมันก็แล้วกัน
You're making a mistake.
นายกำลังทำพลาดแล้ว นะ
You already made one coming here.
นายน่ะทำพลาดตั้งแต่มาที่นี่แล้ว
Kills you!
แล้วต่อไปเราก็จะฆ่าแก
End him!
จัดการมันเลย มาดิ มาดิ
Gentlemen!
ท่านสุภาพบุรุษ
Oz.
ออส
Keep walking, all right?
หนุ่มมาก
This don't concern you, twerp!
ไปซะไป
You see, that's where you're mistaken.
นี่มันไม่ เกี่ยวกับนาย ก็อย่าง ที่เห็นน่ะมันเป็นความผิดพลาด
My old mate and I have some catching up to do.
ฉันกับเพื่อนฉันแค่มานัดเจอกัน
A moment!
สักประเดี๋ยวเดียวจะได้ไหมฮะ
Come here. Think that'll do?
พูดไปต่อยไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงคราวเราแล้ว นี่แน่ต่อยไปที่ท้อง โอ้โห skill ไม่ธรรมดา
Stay down!
เอาไงล่ะ มีปืนด้วย ดีนะว่าปืนไม่ลั่น สบายๆ ปลด ออกหมดอย่างรวดเร็ว
This used to be a nice place.
ที่นี่มันเคย ดีกว่านี้
Lowlifes like you don't belong.
ไม่เหมาะกับพวกชั้นต่ำอย่างแกหรอก ว้าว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 ใจเย็น โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มีซ้ำ <laughs> เฮ้ย ตายไหมนั่นน่ะ
This is my park!
ที่นี่เป็นผาของฉัน
Mine!
ของฉันคน เดียว
You hear that?
ได้ยินไหม เฮ้ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
Oh,
บ รูซ
hey, Bruce. You've got a little,
นายมีอะไรติด
Yeah,
น้ำลาย
good as new.
<laughs> โอ้ย ไม่เอี่ยมอ่องเลย
Woo! That was a right little scrap, eh?
แม่มาปุ๊บก็ได้ออกแรงปั๊บเลย
Nothing kickstarts the system like a dash of adrenaline, eh?
อ่า ฮะอ่าฮะ มันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่เห็นจำเป็นต้องทำขนาดนี้เลย
Besides, someone needed to deal with the rubber situation here.
มันเยอะไปละ
You didn't need to take it so far.
นายไม่ เห็นจำเป็นต้องทำขนาดนี้
Some folks are fine hearing, Bruce.
เลยนะ บาง คนน่ะ
Others don't get the message unless it's beaten into them.
รับ ฟังนะแต่บางคนน่ะ ก็ไม่ยอมเข้าใจจนกว่าจะโดนกระทืบ
It's been what? 2 decades?
มันนานแค่ไหนแล้วเนี่ย20 ปี ได้แล้วไหม
And you know what? I haven't been mugged once that entire time.
แล้วรู้อะไรไหม ฉันนี่ไม่เคยถูกปล้นมาก่อนเลยนะเนี่ย
That wasn't why I brought you here, mate.
นั่นไม่ใช่ เหตุผลที่ฉันพานายมาที่นี่
Right now, I am trying to recognize the little Bruce I used to run around this place with.
ตอนนี้ฉันพยายามจะ นึกหน้าบรูซตัวน้อยที่ฉันเคยวิ่งเล่นด้วยในสวน แห่งนี้เนี่ย
Back when it wasn't, you know, like this.
สมัยที่มันดูดี กว่านี้นะ
This park
ไม่เหมือนแบบนี้
used to mean something. A place that was safe for kids,
ที่นี่มันมีความหมายกับฉันมาก
for families.
เป็นที่ที่ ปลอดภัยกับเด็กๆ
People came from all over to visit.
และครอบครัว ทุก คนจากทั่ว
Oh, Mum and Dad, they put so much work in here.
ทิศมาที่นี่ แม่ของฉัน พ่อของฉัน
This place is a wreck.
ก็ทุ่มเทให้กับมันมาก
It's better off bulldozed.
ที่นี่มันเลยตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว น่าจะ ไถมันทิ้งซะ
This park still matters to me, Bruce.
ปาร์คนี้มันก็ ยังมีความหมายกับฉันอยู่นะบรูซ
It's all my folks left behind.
พ่อแม่ฉันทิ้งมันไว้
This city
เมืองนี้มันแสดงออก มาผ่านตัวผู้คน
chews right through people. Mum committed to Arkham.
แม่ฉัน ก็ไปอยู่ในอาร์แคม
Dad ended it himself, he did.
พ่อ ก็ฆ่าตัวตาย
My family's fortune. There's nothing left, Bruce.
ครอบครัวของฉันเนี่ย
I know.
ไม่มีอะไรเหลือแล้วบรู ซ
Alfred told me.
ฉันรู้อัลเฟรดบอกฉันแล้ว
<sighs> It's funny, huh?
มันก็ตลกดีเนาะ
Same place that ground my family to dust.
เป็นที่ที่ เดียวกันที่ทำให้ครอบครัวฉันเหลือแต่เพียง ฝุ่น
Gave you the good life.
แล้วก็ทำให้ชีวิตนาย ดี ดี
Used to run in the same circles we did.
ซึ่งเราก็เคยอยู่ในวงการเดียวกัน
Hobnobbing parties, round-the-world vacations, unlimited potential.
เราก็สูญเสียครอบครัวเหมือนกันนะเว้ย
My parents are gone too, Oz.
พ่อแม่ฉันก็ตายเหมือนกัน ออส
I know, Bruce, I know.
ฉันรู้บรูซฉันรู้ฉันเสียใจเรื่องนั้น
I'm sorry for it. But I have my own funerals to attend.
แต่ฉันก็ มีงานศพของครอบครัวฉันที่ต้องดูแล
You know, when I saw you at the party last night, I thought,
รู้อะไรไหม ฉันเห็นนายที่ปาร์ตี้เมื่อ คืนนั้นน่ะฉันก็นึกว่า
Bruce Wayne, hasn't changed a bit.
บรูซเวนน่ะไม่ได้เปลี่ยนไปสักนิด
Maybe I was wrong.
ฉันอาจจะคิดผิดก็ได้
Shouldn't have been a surprise when I saw you with Carmine Falcone.
มันน่าประหลาดใจมากเลยนะที่ฉันได้เห็นนายอยู่กับฟังโคนี่น่ะ
Made himself right at home. That
ทำให้เขาอยู่ตามสบายหายห่วง
oily. Wish I could have punched that grin into the back of his throat.
ก็เราไม่ได้เชิญเขามาฮะ
Falcone was an uninvited guest.
ฟาโคนี่ น่ะเป็นแขกที่ไม่ได้รับ เชิญ
That's it.
ก็แค่นั้นแหละ
Never want to see his face again.
ฉันละไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก แล้ว
On that, we can agree in earnest.
ถ้าเป็นเรื่องนั้นเห็นด้วยอย่างแรงเลย
Falcone
ฟาโคนี่น่ะ
made a stack of cash and corpses a mile high, ruining families like mine.
กอบโกยเงินตั้งมากมายแล้วทำให้หลายตระกูลนั้นล่มจมมาหมดแล้วเหมือนกับครอบครัวฉัน
All he needs is a little push.
เขาแค่ต้องการแรงผลักดันนิดหน่อยแล้วก็
And it'd be a treat to watch him get paid.
มัน คงจะดีมากเลยที่จะได้เห็นมันล้มลงกับพื้น
Sorry, mate. This reunion got a lot more grim than I planned.
อ๋อขอโทษทีนะเพื่อน ที่การมาพบกันครั้งนี้มันดูแย่กว่าที่คิด เอาไว้
Things are going to be on the upswing soon, though.
ทุกอย่างเดี๋ยวมันก็เจริญขึ้นเองแหละในไม่ช้าเนี่ย
A revolution is knocking on Gotham's door,
การ เปลี่ยนแปลงครั้งใหม่กำลังมาเคาะที่หน้า ประตูเมืองก็อตแทมแล้ว
and I'm here to let it in.
และฉันจะยอมปล่อยให้มันเข้ามา
Which brings me to you,
ซึ่งมันนำนายมาหาฉันบรูซ
Bruce. You see, you throw a rock in any direction, you break a window that Wayne Enterprises owns.
ก็ เหมือนกับที่นายโยนหินออก ไปแล้วนายทำ กระจกของเวนเอ็นเตอร์ไพรส์แตก
As the rich and powerful go,
ด้วยความมั่งคั่งและมีอำนาจ
oh, you top Gotham's list.
มันจึงทำให้นายอยู่รายชื่อแรกสุดของเมืองกอตแทม
When my revolution starts, I'm gonna smash windows and cross off names all the way down.
และหลังจากการ ปฏิวัติของฉัน ได้เริ่มขึ้น ฉันจะทำลายกระจกทุกบานโอ้โห
Like I said, it's not gonna be pretty.
มันเล่นใหญ่ไปหรือเปล่าวะ
It's gonna be beautiful.
ยิ่งกว่ารัชดาลัยเธียเตอร์นะเนี่ย
And I can't wait to get started.
ไม่อยากพูดอะไร ฉันเนี่ยรอที่จะเริ่มไม่ ไหวแล้ว
Am I getting through to you, Bruce?
ที่ฉันพูดเนี่ยนายเข้าใจไหมบรูซ
I've got great affection for you, Bruce.
ฉันมีทัศนคติที่ดีกับตัวนายนะบรูซจริงๆ
I really do. Which is why I'm warning you.
ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่ฉันจะเตือน นาย
When this whole thing starts,
เมื่อทุกอย่างเริ่ม ขึ้น
make sure you're on the right side.
ให้ แน่ใจนะว่านายอยู่ถูกข้างแล้ว
Good seeing you, Bruce, but
ดีใจที่ได้เจอกันนะบ รูซ
I got some rocks to collect.
แต่ฉันต้องไปเก็บก้อนหินรอก่อนไว้เจอกัน
Cheers.
มันคิดการใหญ่นะไอออสวอล แต่ก็ไม่น่าไว้ใจไม่ได้แปลว่ามันถูกนะฮะเอาอัลเฟรด มีการแถลงการนะฮะเกี่ยวกับโรงพยาบาลใหม่ รถรออยู่ทางใต้แล้ว มาเร็วๆเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะสำหรับเพนกวิน แหมบรรยากาศดีดีแล้วมีการจัด conference ที่ไหนอะ หน้าคฤหาสน์เลยหรือเปล่า อ๋อนี่ไง โทมัสมาทาเวน Memorial Hospital มาแล้วฮะ โอ้โห หรูมาก อยากได้ อยากมี อยากโดน
Mr. Wayne, over here, right here.
คุณเวนทางนี้ครับทางนี้
This way.
เพียงแค่ก้าวออกมาเท่านั้น
Bruce, Bruce!
ฮาวิเดนก็รออยู่ข้างบนนะฮะ ทักทายกันเป็นมารยาทก็แล้วกัน
Good morning, everyone.
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
Morning, Mr. Dent.
อรุณสวัสดิ์นะคุณเดน
Hey, Bruce, you mind if we swap cars?
เฮ้บรูซเอารถไปแลกกัน ขับไหมล่ะ
I mean, mine isn't fast and the paint's rusting off, but
เนี่ยของฉัน ไม่ได้เร็วเท่าสนิมก็ เกาะแต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
boy, does she have charm.
ไม่ต้องมา เขินมันไม่ใช่
We didn't bring you all out here to discuss cars, honestly.
เรื่องจริง แต่ว่าที่มากันในวันนี้ไม่ได้มาคุยเรื่องรถกันนะ
No, we're here about Arkham Asylum.
เรามาที่นี่เพื่อ Arkham Asylum
Ever since it opened its doors,
ตั้งแต่มัน ถูกเปิดขึ้น
Arkham has been a breeding ground for the criminally insane.
Arkham ก็เต็มไป ด้วยอาชญากรที่จิตวิปริต วิปลาส
Its methods for rehabilitation, crude.
เอาเฟรดฮะ
Its security,
ต้องคุยกันเรื่องอะไรเดี๋ยวทักไป
lacking.
แป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะฮะขอเสีย
And the rate of death and suicide inside the asylum itself
มารยาทก่อน เผื่อเป็นเรื่องด่วน
is truly terrifying.
ระหว่างนี้ฮาวิก็พูดไปว่าการมีโรง พยาบาลอาร์แคมเนี่ยมันเลว
Worse still,
ร้ายแค่ไหน
those who do get out, or God forbid escape, are even more dangerous than before they went in.
ว่าไง อยู่ที่งาน แถลงข่าว ให้โทรหาโดย
Arkham Asylum is a cancer on Gotham.
ด่วนฮะ call me ASAP เอาละยังไงล่ะโอ้ย
But today,
<laughs> กลับมาที่เราละ
with a sizable contribution from this man here,
แล้ววันนี้ ด้วยแรง สนับสนุนจากชายคนนี้ เราได้คิดได้
we break ground on a state-of-the-art mental health care facility,
เริ่มสถาบัน ดูแลสุขภาพทางจิต ที่ดีกว่า
one that will improve the well-being of Gotham
ซึ่งมันจะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ให้กับ เมืองกอตแทม
and its citizens for years to come.
แล้วก็พลเมือง ในอนาคต
Now, Mr. Wayne has a few words he'd like to say.
คุณเวนมีอะไรอยากจะกล่าวกับทุกคน
Bruce?
บรูซ อ้าวแล้วที่อัลเฟรดให้ติดต่อโดยด่วนล่ะตามน้ำกันไปก่อนกันแล้วกัน
For those with mental health issues,
เรื่องปัญหาสุขภาพทางจิตนี่
there are no cuts or scrapes.
มันไม่มีทาง ตัดออกไปได้
Their ailments are often invisible,
การดูแลพวกเขานั้นมันมองไม่เห็นหรอก
but inside,
แต่ว่าลึกๆแล้วพวกเขากำลังเจ็บปวด
they're suffering.
ตอนที่ผมอายุ9
You know, when I was
ขวบ
9 years old,
พ่อแม่ของผมพาผม ไปดูหนัง
my parents took me to see a movie about a hero in a mask.
เรื่องฮีโร่ที่สวมหน้ากาก
It was a hero
เป็นเรื่องของ ฮีโร่
who stood up to oppression and defended the people from injustice,
ผู้ยืนหยัดต่อสู้ กับการกดขี่และปกป้องผู้คน จากความอยุติธรรม
no matter the cost.
ไม่ว่าจะ ต้องเสียอะไรไป
That night,
ในคืนนั้น
my parents paid the ultimate cost defending me from a man
พ่อแม่ของ ผมได้เสียสละ ครั้งใหญ่ ด้วยการปกป้องผมจากชายที่
<clears throat> who needed the kind of help this new facility
จะต้องได้รับ การดูแลอย่างที่โรงพยาบาลใหม่นี้จะมอบให้ได้
will provide.
ตัดบทเลยแล้วกัน
With this facility
ด้วย สถานที่แห่งนี้
and our next mayor,
แล้วก็นายกคน
we create a new face for Gotham.
ต่อไปของเรา เราจะสร้างโฉมหน้าใหม่ให้กอตแทม
Today, on the anniversary of that fateful night,
ในวันนี้ เนื่องจากครบรอบคืนอันเศร้า
we dedicate this facility to Thomas and Martha Wayne
สลด เราจึงได้อุทิศ สถานที่นี้ให้ แก่โทมัสและ
and usher in a new era of healing for Gotham.
มาธาเวน และนำเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการรักษาผู้ป่วย
I'm sure you all have plenty of questions about the new hospital, so let's open it up.
ผม มั่นใจ ว่าน่าจะมีคำถามเกี่ยวกับ เรื่องโรงพยาบาลใหม่นี้ ใช่ไหม
You first, Miss Vale.
อ้าวคุณ ก่อนเลยคุณเวลขอบคุณ
Thank you.
ค่ะ
With the opening
เนื่องจากจะมีการเปิดโรงพยาบาลใหม่ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Arkham Asylum ล่ะ ตึกเก่าจะเป็นยังไง ก็นะ มันก็เป็นช่วงของมันไปแล้วนะฮะ ผมคิดว่า Arkham มันทำให้เมืองบอบช้ำมามากพอแล้ว มันทำให้อาชญากรไม่อยู่กับร่องกับรอย และทำให้ประชาชนต้องเสี่ยงภัยด้วย เราสามารถทำได้ดีกว่านั้น เอาล่ะคนต่อไป
You there.
คุณเวนคะจูเลีย รามาร์กจากทริบิวจากแหล่งข่าวของฉันบอกว่าคุณต้อนรับแก๊งมาเฟียอย่างคาร์ไมน์ฟาโคนี่เข้ามาในบ้าน อ้าวทำไมทำแบบนั้นล่ะ ยังรู้อีกด้วยนะว่าเนี่ยแอบไปคุยกันข้างหลัง เราไม่ผูกมิตรกับฟาโคนี่อยู่แล้ว ผมไม่ผูกมิตรกับพวกอาชญากรแก๊งสเตอร์หรอก เขาเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ แค่นั้นแหละคำถามต่อไปด้วย ทุกคนกรุณาตั้งคำถามที่มันเข้าประเด็นหน่อย อ้าวเดี๋ยวมี message มาฮะ ignore ไว้ก่อน ขอไอ้นี่ก่อนกันแล้วกันคุณเวนครับแต่ว่าเมื่อเช้านี้โกลบได้รับหลักฐานเกี่ยวกับบัญชีนอกที่จัดการโดยคาร์ไมน์ฟาโคนี่แล้วก็พ่อของคุณโทมัสเวนคุณจะสื่ออะไร การทำธุรกิจนี้มันเชื่อมโยงไปถึงการก่ออาชญากรรม ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ หลักฐานยังบอกอีกว่าครอบครัวของคุณมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับพวกแก๊ง คุณมีความเห็นยังไงบ้าง เอ้าแล้วเราไปเกี่ยวกับพวกฟาโคนี่ได้ยังไงเนี่ย แล้วมีใครอีกไหมที่รับรู้เรื่องนี้โกลบกาเซตทุกสำนักข่าวนั่นแหละ คุณเวนเงินของคุณสกปรกหรือเปล่า โอ้ยตายแล้ว นี่มันมาถึงจุดๆนี้ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยเราไปทำธุรกิจกับฟาคอนตั้งแต่เมื่อไหร่อะทำไมเราไม่รู้เรื่องอะเดี๋ยวน่าจะข้อมูลผิดมั้ง ผมว่าคุณควรไปเช็คแหล่งข่าวก่อนนะ มันดูเหมือนพวก intern ที่นั่งเทียนเขียนข่าวเพื่อหวังผลประโยชน์ เอาแล้วทำธุรกิจกับฟาโคนี่มานานแค่ไหนแล้ว เราก็ไม่รู้อะฮะ เป็นแบบนี้ไปได้ยังไง คุณรู้เรื่องหรือเปล่าขอโทษทีนะบรูซฉันไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง แต่ว่ามันทำให้ภาพลักษณ์ฉันเสีย เดี๋ยวให้คุยกัน เอาทุกคนใจเย็นก่อน น่าจะเป็นอัลเฟรดนะฮะที่โทรมา เดี๋ยวให้ฮาวิควบคุมสถานการณ์ไปบรูซผมพยายามติดต่อคุณ พวกตำรวจเข้ามาในคฤหาสน์เอาเกิดอะไรขึ้นน่ะ มี something แน่นอนเลยฮะ มาทำอะไรวะตำรวจเต็มเลย ข้าวของกระจุยกระจาย
Hey, careful.
เฮ้ยระวังหน่อย วางกลับไว้ที่เดิม เกรงว่าจะไม่ได้นะคุณเวน ใครสั่งล่ะ หมายสารนี่ไงทำไมอยู่ดีๆก็ยกของไป ไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เราถึงได้มาหาคำตอบที่นี่ไง อาจจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาด หรือไม่คุณก็ทำจริงๆ
Alfred, keep an eye on
อัลเฟรดจับตาดูพวกเขาให้ดี ให้แน่ใจว่าพวกเขาจะเอาของไปเท่าที่จำเป็นได้เลย
I meant what I said about not personal.
นี่ผมหมายถึงอย่างนั้นจริงๆนะที่ผมบอกว่าไม่ใช่ เรื่องส่วนตัว
We only want files related to Wayne Enterprises.
เราแค่ต้องการแฟ้มข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ Wayne Enterprise
The warrant covers your place, pardon me, places of residence,
ตามหมายสารเนี่ยมันมีสถานที่ของคุณด้วยบ้านพักคุณ
and any companies you own.
แล้วก็บริษัท อื่นๆ
Your holdings are extensive.
อ่ะฮะ แล้วคุณคิดว่าจะได้พบอะไรล่ะ
And what do you expect to find?
That's for our analysts back at the precinct to figure out.
นั่นเราก็ต้อง เอาไปพิสูจน์กันอีกที
I can't comment.
ผมออกความเห็นไม่ได้
It's a valid warrant. I gotta serve it.
แต่นั่นก็เป็นหมายสารนะผม จะต้องทำตาม
Mayor Hill signed off on this himself.
นายกฮิลน่ะเซ็นเองกับมือเลย แล้วมันเกี่ยวกับ
As long as he's mayor, he calls the shots.
นายกฮิลได้ยังไง นั่นแหละแต่ตอนที่เป็นนายกก็สั่งได้หมดใช่ไหม
Okay, so you just do whatever Mayor Hill says.
งั้นก็แปลว่าคุณก็ ทำตามที่นายกฮิลสั่งทุกอย่างเลยงั้นสิ
Hill and I,
ฮิลกับผม
we have a vested interest to keep things professional.
เราก็ต่างทำให้ทุกอย่างนั้นดูเป็น มืออาชีพ
For Gotham's sake.
เพื่อเมืองกอต แทม
Doesn't mean I like the words whistling through his windpipes.
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะชอบทุกคำพูดที่เขาพูดออกมา หรอกนะ
I don't know how your neck ended up on Mayor Hill's chopping block, but here we are.
ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณมาเกี่ยวข้องกับนายกฮิลได้ ยังไง
Hill knows if I go down,
ฮิลรู้ดีว่าถ้าผมมีปัญหาแคมเปญของฮาวิก็จะ
Harvey's campaign goes down too.
พลอยโดนไปด้วย
That'd be a real shame.
มันคงน่าเสียดายน่าดู
Mr. Dent's the only DA I ever trusted to make a conviction stick.
คุณ เดนน่ะเป็น อัยการเขตที่ผม ไว้ใจมากที่สุด
As mayor, I think he can finally turn things around for us.
แล้ว ถ้า เขาได้เป็นนายกเขาคงจะทำให้ทุกอย่างรอบ ตัวเรานั้นดี
For all our sakes, I pray you've got nothing to hide.
ขึ้น เห็นแก่เราทุกคนนะผมก็หวังว่าคุณจะไม่ปกปิดเรื่องอะไร ยังงงๆอยู่เลยฮะทำไมอยู่ดีๆมันก็มีอะไรถาโถมมาซะขนาดนี้ มันแปลกมากอ้าวตำรวจเดินชนกรอบรูปอีกเอ้ย ไม่รู้จักคำว่าขอโทษเลย น่าจะเป็นกรอบรูปของเดี๋ยว <laughs> ต้องขยับสิปะโถเอ้ย มัวแต่จ้องเราจะเห็นไหมล่ะ แตกด้วยอ่ะ โอ้ my god รูปครอบครัว แล้วมันดันมาแตกตรงนั้นด้วยนะฮะ ตรงใกล้ๆตัวเราพอดี
Stay back!
บรูซถอยออกไป ลำลึกอดีตละ
Take whatever you want.
จะเอาอะไรก็เอาไปเลย
You don't have to do this.
นายไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอกนะ แล้วก็โดนยิง นี่คือตั๋ว2ใบที่เราเคยเห็นแล้วนะฮะ มีตั๋วของเราด้วยบรูซ เสียงของมาธานะฮะ ทำไมแกต้องพูดชื่อนี้ฮะพูดทำไม คนละเรื่องคนละเรื่อง <laughs> บรูซอ้าววิกกี้เวล
Bruce? I didn't mean to interrupt, but
มีส่งซิกด้วยนะ ไม่ได้กะจะมารบกวนนะแต่
I'm a bit busy right now, Miss Vale.
กำลัง ยุ่งๆอยู่
As you can see, Gotham's finest,
คุณเวลก็อย่างที่เห็นนะตำรวจก็แทม
not the best house guests.
ไม่ใช่แขกที่ดีสำหรับบ้านนี้
Yeah,
ก็ จริงนะ
the kind who steal things.
อยู่ดีๆก็มาหยิบของของเราไปเนี่ย
Listen,
ฟังนะบรูซ
Bruce. A scandal surrounding a beloved family like yours captures the public's attention.
ข่าวอื้อ ฉาวพวกนั้นน่ะ ที่เกี่ยวกับครอบครัวคุณมันเป็นที่สนใจกับสื่อมากเลย นะ
I can help you get the right kind of attention.
ฉันช่วยคุณจัดการได้
Through my connections at the Gazette, I have all kinds of access.
เรา ให้วิกกี้ช่วย
I can dig up whatever you need to fight this.
แก้ ข่าวดีไหมเดี๋ยว เงียบไว้ก่อนกันแล้วกัน อ้าวไม่พูดต่อเหรออุตส่าห์เงียบ <laughs> อุตส่าห์ฟัง
The Gazette received this supposed
กาเซตน่ะ
evidence like every other media outlet, and it's all hearsay,
ได้รับหลักฐานนี้มา เหมือนกับสื่ออื่นๆมันเป็นข่าวที่เขาบอกต่อๆกันมายังไม่น่า
flimsy sources. There isn't a shred of hard proof.
Still, allegations like this, they
เชื่อถือ ไม่มีข้อพิสูจน์
don't magically appear.
แต่ข้อกล่าวหาแบบนี้มันไม่ใช่ว่า อยู่ดีๆจะ หายวับไป
Someone is going after my family, after me.
มีใครบาง คนจ้องจะเล่นงานครอบครัวผมและตัวผมด้วย
Obviously, the sender didn't identify themselves.
เห็นได้ชัดว่าคนที่ส่งข่าวมาน่ะไม่เปิดเผยตัวเอง
We have no idea who it could be.
ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
I mean, no one's even done their due diligence on this yet.
ไม่รู้อ่ะยังไง ดีอ่ะ
The press saw the fumble, they grabbed the ball and ran.
จะบอกว่า เป็นความบ้าคลั่งของสื่อดีไหม
First guess,
ถ้าให้เดาแรกๆก็เป็นพวกนักข่าว
nosy reporters.
ที่ชอบสอดรู้สอด
The public's fascinated with you, Mr.
เห็นน่ะ
Wayne. A scandal like this?
สาธารณชน น่ะเขาสนใจในตัวคุณนะคุณเวน
It's a reporter's dream.
ข่าวพวกนี้ก็เหมือนเป็นความฝันของนักข่าวเลย
By tonight, this scandal will be broadcast to every screen in Gotham.
คืนนี้ข่าวนั่นจะถูกประกาศออกไปทุกๆคนจะ พูดถึงมันอยู่
Everyone will be talking about it.
ตลอดเวลา
This isn't my first pass through the rumor mill.
นี่มันไม่ใช่การปล่อย ข่าวลือครั้งแรกที่ผมเจอนะแต่ผมรู้ว่า
I know the damage it can do.
Then go on the record,
มันเสียแค่ไหน
right here, right now,
งั้นก็ บันทึกไว้เลยสิตอนนี้ที่นี่เลยคุณยังหยุดมันได้
and stop it. You need to get out ahead of this. Your side is what matters, not wild speculation.
คุณจะต้องลุยต่อ อาจจะใช้วิกิเวลเป็นเครื่องมือได้ไหมอ่ะลองดู
On the record, then.
งั้นก็บันทึกไว้เลย
Whenever you're ready.
พร้อมแล้วบอก ก็พร้อมแล้วล่ะฮะเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะให้มันดูซอฟต์ๆหน่อยแต่ก็ดูมีความ
Whoever fabricated these lies about my family,
หมาย ใครก็ตามที่ปล่อย ข่าวโคมลอยให้
they will get what they deserve.
กับครอบครัวผมมันจะต้องได้รับผลกรรมของมันเข้าใจ
Understood.
That's exactly what the people of Gotham need to hear.
แจ่มแจ้งนะ นั่นแหละที่ทุกคนอยากได้ยิน ขอให้มันได้ผลทีเถอะ ผมไม่รู้ว่าจะหวังพึ่งวิกิเวลได้แค่
You're gonna beat this, Bruce.
ไหนนะฮะแต่ก็ต้องลองดู กูจะต้องเอาอยู่
The Waynes always come out on top.
แน่นอนบ รูซ ยังไงตระกูลเวนก็ชนะเสมอแล้วนะลาก่อนคุณเวล
Goodbye, Miss Wayne.
เดี๋ยวก็เวลเดี๋ยวก็เวน <laughs> เริ่มลิ้นพันละ แล้วยังไงต่อล่ะ ฮาวิเดนมีส่วนรู้ด้วยหรือเปล่าเพราะเขาเป็นอัยการ
I hate to admit it, but everyone smells smoke.
เขต ก็ไม่อยากจะพูดแบบนี้นะแต่
A fire is heading this way.
ว่าทุกคนมีกลิ่นควันติดตัวกัน ทุกคน
Batman has made plenty of enemies, but
ไฟกำลัง มุ่งมาทางนี้
my family.
แบทแมนสร้างศัตรูไว้เยอะมาก
We've done nothing but support Gotham, even in its darkest days.
แต่กับตระกูล ผม เราไม่ได้ทำ อะไรนอกจาก สนับสนุนก็อตแทม
All this on the anniversary of your parents'.
แม้ในวันที่ มืดมิดที่สุด
It's not a coincidence.
เรื่องทั้งหมดนี้ กับวันครบรอบวันตายของพ่อแม่คุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
Harvey's the district attorney. He should have told me this was coming.
แน่ ฮา วิเป็นถึงอัยการเขตนะเขาน่าจะเป็นคนบอกผมสิ
Then find out why he didn't.
งั้นลองไปถามเขากัน